แก้วตาจนชีพลา ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ ตลอดนะคนดี อยากยกอยากสนุกเรียนเชิญด้วยนะครับผมรอบนี้พิเศษกับผู้ใหญ่เนมด้วยนะจ๊ะ เขาบอกว่าคนโสดที่จะร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ อย่ายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสองส่งรักพี่หน่อยนะคิดถึงว่า พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะพี่ยอม อย่ายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึด ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสองส่งรักพี่หน่อยนะคิดซะว่า เอา ยอมดวงใจได้คนรักรักพี่ ได้ พี่และจะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลา ให้เธอละเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หาคนดียศติกันเป็นแม่บ้านมาเป็นเมีย นะนกกันนะโอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวไม่ได้ พิเศษกับผู้ใหญ่เนมด้วยด้วยกันครับผมแนะนำขึ้นมาเรื่องบุญสินส่งต่อแล้วกันเออ
แต่งโตมาแมนหุ่นบางกะระโกแต่งโตมาแมนหุ่นบางกะระโกสิบโกหุ่นมาโชว์มาคักเทนออายสมบอยยังอายตอนเมานำผู้สาวสมบอยยังอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ฮะโอละนา กางเกงรีวายซื้อมา แต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมหกสี่เย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกหกสี่เย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ฮาโอละนา เชื่อ โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ฮาโอละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 เชื่อ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาท้องมาคักแท้นออายสัมบอยากอายต้องบ่นำผู้สาวสัมบอยากอายต้องบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แถว โอ้ฮาโอละนา เชื่อ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมหกสี่เย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกหกสี่เย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอกโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ฮาโอละนา เชื่อ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ฮาโอละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เธอเร่งให้รอ 4 ปีที่เธอเรียนจบ แล้วเธอจะลบ มาพบที่เมืองลงกอ ทุกคำที่เล่นมา พี่ยังตั้งตาเฝ้ารอและเชื่อใจ เสมอว่าเธอนั้นแค่กัน ที่แลจดหมายของเธอทุกๆฉบับ ที่คอยนั่งนับ ทุกคืนทุกวันเวลา รอเธอกลับหวนคืนที่เดิมที่เธอจากลาที่5 ปีกว่า ก็ยังไม่เห็นแม่เงา ไปอยู่ที่ไหน วันใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงเธอเลิกพี่หลวงแล้วมา ให้เธอยืนยันเราเป็นหนักเป็นหนา ว่า4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร อยากให้เธอลืมสัญญา ไม่ถือหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออ้อรอได้แนบเนียนพี่ช้ำและเกินการดาโทแก้วตา อยู่ในใหญ่เธอมาลืม ไปอยู่ที่ไหน โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วมา ให้เธอยืนยันเราเป็นหนักเป็นหนา ว่า4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร อยากให้เธอลืมสัญญา ไม่ถือหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออ้อรอได้แนบเนียนพี่ช้ำเหลือเกินการดาโทแก้วตา อยู่ในใหญ่เธอมาลืมคำอาโทแก้วตาอยู่ในใหญ่เธอมาลืมคำอาโทแก้วตา อยู่ในใหญ่เธอถึงลืมคำ จะให้ตามคำขอกับผู้ใหญ่เนมแล้วกันนะคะกับนักร้องนิรนามอีกหนึ่งรอบเลยแล้วกันจ้า ธงไทยของทองไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดใจเปื้อนทักเทียบพึกทึกเทียบวันหนาวร้อนชักมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแหวนพวงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกด้านสนามสงครามผิดกับสนามโลกีเลือกที่ใต้สงชาติชายเชื้อชาติชาติคุณเขาเละลำธารดังสุสานโลกีลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากลูกนี้ถึงลุงตกนักรบนิรนาม ธงไทยคล้องของไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดใจปืนทังเทียบพึกทึกเทียบวันหนาวร้อนชักมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนห่วงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกด้านสนามสงครามผิดกับสนามโลกีเลือกที่ใต้สงชาติชายเชื้อชาติชายคุณเขาและลำธารดังสุสานโลกีลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากลูกนี้ถึงลุงตกนักรบนิรนาม ฉันให้กันต่ออีกหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะคะกับยิ่งเย้ายิ่งลอยจ้ะ
เอวใส่เอวไว้ลูกจ้า ไอ้ยมาตาเรามาโยกกันนะรักกันเลยอ่ะพี่บ่าวน้องสาวอยู่โบเร็วโอเคมาตาเรามาโยกกันนะรักกันเลยอ่ะพี่บ่าวน้องสาวอยู่โบเร็วโอ เค เจอคนสวยจัดแล้วใครจะไม่มองดอกข้าวขนาดแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ยังไม่มีกูจองมันอยากให้น้องมาเป็นคู่ชาย ปากแดงคิ้วผมน่าชมทุกท่าจริงดอกแก้วใจพี่อโทษมากมายอยากถามสักนิดว่าจะคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมว่ารักเราได้ใช่กันหรือจ๊ะยิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วก็ใจหัวใจกับฉัน น้องเยาให้พี่รักพี่ก็เดียวให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจจนเอาไว้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย พี่บ่าวข้อหน่อยสักหน่อยจะได้แฟนดูโก้มาแฟนของไปไม่ดีเชิญแขกกิ๊กก็เอาได้ยินไหมน้องเอ๋ยพี่บ่าวมาเซยหัวใจแล้ว น้อง อ้าวไอ้ยามาตาเรามาโยกันรักกันลี่ครับผมพี่บ่าวน้องสาวอยู่โมดูเรื่องโอเคมาตาเรามาโยกันรักกันลี่ครับผมพี่บ่าวน้องสาวอยู่โมดูเรื่องโอ เค ยิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วก็ใช้หัวใจกับฉันน้องเยาให้พี่รักพี่ก็เดียวให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วก็ใช้ได้เลยทุกวันเย้าดวงใจต้องเอาไว้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยใช่กันยิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วก็ใจหัวใจกับฉันอันน้องเยาให้พี่รักพี่ก็เดียวให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยานานๆมันยิ่งรอมาแจมแล้วก็ใจได้เลยทุกวันเย้าดวงใจต้องเอาไว้เข้ากันให้มันเป็นรั เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใส่ไว้รุ่นเลยไปไอ้ยามาตามาเยากันนะกันนี่เอาดูว่าเราเศร้าอยู่ดูเลยโอเคมาตามาเยากันนะกันนี่เอาดูว่าเราเศร้าอยู่ดูเลยโอ เค จบรอบขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะก็ผ่านพ้นไปแล้วกันนะจ๊ะอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมขอบคุณเสียงปรบมือได้บนเวทีนะครับผมแล้วก็เงินรางวัลที่มอบให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะขอบคุณเจ๊หยางกันด้วยนะฮะทีนี้ก็พักเหนื่อยด้านล่างสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะนะครับผมครับวันนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆกันทีเดียวนะฮะความสนุกสนานด้านบนเวทียังเหลืออีกมากมายแล้วกันนะครับพี่จ๋านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับพวกเราสหสวรรค์นะครับผมมีงานครั้งใดอย่าลืมเรียกใช้พวกเรากันด้วยนะครับผมเรารับทุกระดับงานกันเลยไม่ว่าจะใกล้หรือไกลไปหมดทุกที่แล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋านะครับผมก็ฝากด้วยกันเนาะนะฮะสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับผมที่เดินทางมาร่วมสนุกกันด้วยแล้วกันนะฮะทางด้านลานเบียร์ผลิตภัณฑ์ของเบียร์ช้างนะครับผมมีเบียร์ช้างไว้คอยบริการทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมเนาะ ลานเบียร์ตรงนี้แล้วกันนะฮะห้ามนำยี่ห้ออื่นเข้ามาเนาะนะครับผมให้เป็นทางด้านของเบียร์ช้างอย่างเดียวแล้วกันนะฮะนะครับผมมาผลิตภัณฑ์ของไม่ว่าจะเบียร์สุรายี่ห้ออื่นนะครับผมห้ามนำเข้ามานะครับผมทุกยี่ห้อกันเลยนะฮะขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะเน้นๆกันไปในทางเบียร์ช้างแล้วกันราคาย่อมเยานะครับผมหากินได้ยากมากเลยเนาะทางด้านของเบียร์สดหรือว่าเบียร์ช้างกันด้วยนะฮะราคาก็มีทั้ง power ใหญ่นะครับผมแบบเหยือกแล้วก็แบบกระป๋องนะครับผมเนาะ power ใหญ่นั้นก็560 บาทนะครับผมแบบเหยือกก็200 บาทเนาะ
จ๋า
หรือว่าเป็นทางด้านของกระป๋องก็กระป๋องละ80 บาทนะครับผม3กระป๋องก็200 บาทเนาะ
ครับ
นะฮะก็ร่วมกันซื้อนะครับผมร่วมกันสนุกกันด้วยหากท่านใดแล้วกันนะครับผมเดินทางมาไกลหรือว่าใกล้จะกลับกันแล้วอย่าลืมนะครับผมมาจับจ่ายใช้สอยสินค้านะครับผมน้องคาราวานสินค้าของเจ๊ไก่บ้านโป่งนะฮะมีของกินของใช้นะครับผมหรือว่าผลไม้รากไม้นั้นมากมายทีเดียว
โอ้โหสุดยอด
นะครับผมซื้อไปฝากคนที่บ้านกันได้
อ่า
ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่3ของงานนะครับผมเนาะรำวงนั้นมี5คืนเนาะขอย้ำกันด้วยนะครับผมพวกเราก็ทำการแสดงทั้ง5คืนกันเลย
อ่า
นะฮะพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมสลับสับเปลี่ยนน้องนารำสาวสวยนะครับผมเป็นทีมงานของน้องโบนภาพรนะครับแล้วก็พรพรหมเมืองเพชรกันด้วยนะครับผมเมื่อกี้ก็ผ่านพ้นกันไปนะฮะกับคำขอของท่านผู้ใหญ่เนมนะครับผมขอบคุณเงินรางวัลที่ส่งมอบให้กับ